สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนทาง YouTube ครับผมพบกับมานะพาแซ่บอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้เจอกันในยามดึกพี่น้องเอ้ย ได้ตำ แซลมอนพี่น้องตำแซลมอนนัวๆใส่กุ้งน้ำสามสี่ตัวครับ นิดๆหน่อยๆผักแก้มก็ได้บ่หลายพี่น้องมื้อนี้ มีผักฮ่องเต้น้อย แล้วก็ถั่วพูถั่วฝักยาวพี่น้อง อาจจะเห็นบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มาแซ่บน้องกันครับพี่น้องครับ โอ้ย ฮ้อนเอาขนาดพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กินก็เหงื่อออกเลยพี่น้อง บทสภาพเรียบร้อยประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ เอาบ่ว่าหลายความครับพี่น้อง แซ่บๆมากันเลยครับ น้ำปลาร้านัวๆเลยพี่น้อง สุดยอดครับ เอามือจับเลยพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ แซ่บนัวขนาดพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆเลย น้ำปลาร้านัวๆแบบ ละลายในปากเลยพี่น้อง ตำจะน้ำปลาร้าคูโนตครับกับกระเทียมดองคูโนต เสียดายแต่อากาศร้อนเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนบ่ได้ตก สองมื้อแล้ว ว่าแม่นซอยจุพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย อืม อื้อหือ แซ่บเข้ากันดีพี่น้องเอ้ย กุ้งนี่เอาไปลวกแล้วพี่น้องสุกแล้ว แต่แซลมอนเนี่ยสดๆเลยพี่น้อง เปลือกมะนาว อืม โอ้ย ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเต็มคำ สะใจเลย บรรยากาศฮ้อนเอา เปลืองทิชชู่ที่สุดเลยพี่น้อง มาแบบเร่งรีบกินแบบเร่งรีบพี่น้อง ดึกมาดึก ซดน้ำนัวพี่น้อง มาเว้ย แซ่บสุดยอดพี่น้อง ลองจัดเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ ตำแซลมอนพี่น้องตำคือตำมะฮุ่งนะครับ ผมตำ คือตำมะฮุ่งตำไอ้หนวดหมึกนี่ไปแล้วพี่น้อง เอาแบบเผ็ดๆปลาร้านัวๆพี่น้อง แซ่บสุดยอดพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ต้นน้องไว้ให้เก่าครับแนวแซ่บๆนัวๆตำปลาแซลมอนใส่กุ้ง ปลาแซลมอนสดๆเลยพี่น้องเนื้อหวานละลายในปากเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านัวๆลองจัดเบิ่งครับ อะไรก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับเด้อ มาแบบทุลักทุเลแบบเร่งรีบมื้อนี้ โอ้ยุงกระหลายพี่น้องฮ้อนเอา เหงื่อไหลบ่หยุดเลย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้มานาด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มานาในคลิปหน้าต่อๆไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ